ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang The Reader ค่ะ คลิปนี้จะเป็นดวงความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ กวางเปิดไพ่ไว้หมดแล้วนะคะ มีทั้งสามสถานะเลย ส่วนถ้าใครไม่รู้ว่าตัวเองอยู่สถานะไหนนะคะ ก็สามารถดูได้ทั้งสามสถานะค่ะ แล้วก็เอามา adapt กับตัวเองนะคะ เพื่อที่จะให้คำแนะนำนั้นเหมาะสมกับคุณมากที่สุดค่ะ อืม มาเริ่มกันที่คนโสดก่อนนะคะ คนโสดมีไพ่สี่ดาบนะคะ มีไพ่หนึ่งไม้ค่ะ เด็กถือถ้วยค่ะ แล้วก็อัศวินถือเหรียญนะคะ เหมือนกับว่าก่อนหน้านี้ค่ะ คุณอาจจะมีความสัมพันธ์กับใครสักคนนึงมานะ อาจจะเป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ แล้วรู้สึกว่ามันต้องหยุดชะงัก เพราะว่ามันไม่มีเอ่อความก้าวหน้าเลยนะคะ มันมองไม่เห็นอนาคตเลยค่ะ เขาอาจจะหยุดนิ่งอยู่กับที่ โดยที่ เอ่อไม่ได้ให้ความสำคัญของความสัมพันธ์กับคุณมากนักค่ะ คุณก็เลยช่วงนี้คุณอาจจะหยุดพักนะคะ ในการที่จะมองหาใครสักคนหนึ่งรู้สึกว่ามันเหนื่อยล้านะ แล้วก็เลยรู้สึกอยากจะพักผ่อนค่ะ อยากจะแบบเอออยู่เงียบๆคนเดียวนะคะ ใช้ชีวิตเออนอนลงไปเลย ไม่ต้องคุยกับใคร ไม่ต้องสนใจใคร หรือว่าไม่ต้องห่วงใยใครนะคะ ไม่จำเป็นที่ต้องมาส่งเมสเซจอีกแล้วว่าแบบกินข้าวหรือยัง หรืออะไรแบบเนี้ย ไม่จำเป็นต้องทักท้วงใคร ก็เลยรู้สึกว่า เอออยากที่จะแบบหยุดนะคะ แต่นะ แต่ คนจะมีคนเข้ามาทำให้คุณหัวใจฟูอีกค่ะนะ อาจจะเข้ามาในรูปแบบที่แบบว่าดูแล้วทีเล่นทีจริง ขี้เล่นดูเจ้าชู้หรืออะไรแบบนี้ค่ะ แต่พอเวลาเขาเข้ามาเนี่ยมันทำให้หัวใจคุณมันฟูแหละ มันฟูทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยอยากเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะ อยากเริ่มต้นใหม่อีกครั้งเนี่ยมันคราวนี้มันเต็มไปด้วย passion มันอยากจะเอออยากตอนแรกอาจจะขับเคลื่อนไปด้วยของอารมณ์ก่อนเนอะเออยังไม่ได้มีความรู้สึกอะไรมากนักนะ คุณอาจจะแบบว่าเออรู้สึกว่าต้องตาต้องใจ รู้สึกว่าเออรูปร่างหน้าตาเขาหรืออะไรแบบเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเตะตาคุณค่ะ เขาจะออกมาในแบบบางทีนะคะ อาจจะอยู่ในรูปรูปลักษณ์ลักษณะที่แบบมาดนิ่งๆก็ได้ค่ะ เอออาจจะแบบไม่ค่อยพูด แต่พอเวลาเรามาคุยกับเราเนี่ย แล้วเขาก็รู้สึกเรารู้สึกได้ถึงความขี้เล่นของเขาหรืออะไรแบบสายตาดูแล้วแบบหยาดเยิ้มอะไรประประมาณนี้ได้เหมือนกันนะคะ อืม หรือไม่นะคะ เอ่อ คุณอาจจะพักผ่อนในเรื่องของความรักเอาไว้ และคุณอาจจะมาโฟกัสในเรื่องของการงานก็ได้ค่ะ อาจจะมีโปรเจกต์ใหม่เข้ามาค่ะ ทำให้คุณต้องรู้สึกว่า โอเค ฉันไม่มีเวลาละ ไม่มีเวลาจะมาคิดในเรื่องที่มัน เอ่อ เรื่องความรักหรืออะไรเนี่ย เราก็ต้องแบบโฟกัสก่อนในเรื่องการงานนะคะ หางานหาเงินเพื่อมาได้จะมีจะกินเนาะ ความรักมันกินไม่ได้นะคะสำหรับบางคนนะคะอ่ะมีไพ่คำแนะนำมาค่ะ เป็นเอ่อไพ่คำว่ามรดกตกทอดนะคะ เหมือน การมรดกตกทอดเนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องให้นะคะ ให้สืบต่อกันมาสืบทอดกันมาให้มาเป็นทอดๆเนอะก็เนี่ยแหละก็เหมือนกับตอนนี้แหละคุณเนอะอืมบางทีในเรื่องของความรู้สึกอะคุณจะเอาไปทิ้งกับคนข้างหน้าไม่ได้นะคะ คุณอาจจะต้องเออเก็บไว้แล้วก็ทิ้งไปนะคะวางวางไว้ข้างหลังเออวางไว้ข้างหลังเราจะไม่เอามาปะปนกับความสัมพันธ์ข้างหน้าค่ะเออหรือไม่นะคะ ถ้าเกิดว่าตอนนี้เนาะคุณถ้าคุณไม่ไว้ใจใครบางที บางทีเนี่ยเราต้องเราต้องเรียนรู้ในการเชื่อใจใครสักคนใหม่ค่ะเออพยายามที่จะให้มั่งนะคะเออลองที่จะให้ลองเชื่อใจดูอีกสักครั้งนะคะลองให้เขาหน่อยเนาะเออดูซิว่าถ้าเกิดว่าสิ่งที่ได้ตอบกลับมาเนี่ยเออมันดีก็โอเคน่าจะได้ไปต่อแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ดีเราก็วางไว้ค่ะแล้วก็ทิ้งไปเนาะแล้วก็เดิน เดินใหม่ค่ะเดินเดินเส้นทางใหม่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อนะคะมันก็จริงๆเนาะมัน มันไม่ผิดเลยที่จะพูดว่าคำเชยๆคำนึงเนอะว่าความรักคือการให้นั่นแหละความรักมันก็คือการให้เนอะเออลองให้ก่อนนะคะอ่ะเรามาต่อกันความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเดี๋ยวกวางขอเก็บอันนี้นะอืม จะได้ดูได้ชัดๆนะคะอ่ะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะมีหนึ่งเหรียญนะคะแล้วก็มีเอ่อราชาถือไม้ค่ะเอ่อสี่ไม้นะคะแล้วก็ Chariot ค่ะเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะไม่คุณกับเขานะกำลังจะใส่ Converse กันไปแล้วนะเออใส่ Converse ในเรื่องของอะไรคะในเรื่องของการที่ว่าอืมอาจจะมีครอบครัวแล้วนะคะคุณอาจจะรู้ว่าเขามีครอบครัวแล้วคุณก็เลยรีบจะใส่ Converse ไปก็ได้ค่ะแล้วคุณว่าเออหลงหลงเสน่ห์คนคนนี้มากนะคะเรื่องราวมันสามารถสลับกันได้นะคะตัวละครสามารถสลับกันได้นะเหตุการณ์มันก็จะเป็นประมาณประมาณนี้ค่ะเออว่าไปเจอคนนึงที่อาจจะมีครอบครัวแล้วแบบนี้ก็ได้ค่ะหรือไม่นะคะทั้งคุณทั้งคู่อาจจะมีครอบครัวแล้วค่ะแล้วเสร็จแล้วก็อาจจะอยากจะใส่ Converse นะกับคู่ของตัวเองอ่าคนที่เป็นครอบครัวของตัวเองกันคนเก่าเนี่ยแหละอาจจะแบบเออฉันอยากจะเลิกกับคนเก่าเนี่ยเพื่อที่มาเจอกันเหมือนทั้งสองคนเนี่ยอยากจะมาเจอกันแบบนี้แล้วเพื่อที่จะเริ่มความสัมพันธ์ใหม่นะคะหนึ่งเหรียญคือการเริ่มเอ่อเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ที่อาจจะหนักแน่นมากขึ้นนะตอนแรกมันอาจจะไม่ชัดเจนอยู่นะคะแต่ตอนนี้รู้สึกมาเอออยากอืมมันหนักแน่นนะอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วความความมีเสน่ห์ของเขาหรือตัวคุณเนี่ยที่เป็น King of Wands เนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าดึงดูดฉันต้องอยู่กับคนนี้ให้ได้นะคะเขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่าทำงานเก่งค่ะบ้างานนิดนึงนะคะเออมีหน้าที่การงานที่ดีนั่นเอออันเนี้ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนทำให้คุณตกหลุมรักก็ได้ค่ะเออการขยันทำงานหรืออะไรแบบนี้ค่ะอ่ะมีไพ่นะคะไพ่คำแนะนำมาอ่ะดูซูมใกล้ๆเลยนะอ่ะมันเขียนว่าหนาวหนาวร้อนร้อนค่ะเหมือนทำอะไรผิดสักอย่างเนอะถ้าเกิดว่าอยู่ในกรณีของ ถ้าเอ่อคุณเป็นคนในเงาเนอะรู้อยู่แล้วเขาจัดให้คุณเป็นคนในเงาเนี่ยเออมันก็ต้องหนาวหนาวร้อนร้อนแหละบางทีจะทำอะไรเวลาอะไรผิดเนอะมันเสียวสันหลังจริงไหมจริงไหมเอ่ยมันรู้สึกร้อนร้อนหนาวหนาวนะคะบางทีคิดว่าเออเหมือนจะมีคนมาจ้องเราอยู่มีคนมามองข้างหลังเราอยู่ไม่ผิดค่ะเนี่ยมันเป็นสัญญาณแล้วนะคะเออที่คุณร้อนร้อนหนาวหนาวเนี่ยบางทีอ่ะอาจจะมีคนมาจ้องคุณอยู่ก็ได้รอคิดบัญชีกับคุณก็ได้ถ้าคุณไปทำผิดอะไรมานะคะเอ่อหรืออีกแบบนึงนะคะเอ่อในการที่คุณอาจจะอยู่กันแบบ เอ่อความลับอ่ะ มันไม่มีในโลกเนอะถ้าเกิดคุณอาจจะมีมีคู่อยู่แล้วทั้งคู่นะคะแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะเลิกกับคู่ตัวเองแล้วมาคบกับคนนี้แล้วก็ไม่ได้บอกคู่ตัวเองอะค่ะว่าว่าเราจะเลิกเพราะว่าก่อนหน้านี้เรามีความสัมพันธ์กับคนนี้อืมความลับไม่มีในโลกเนอะคุณจะต้องร้อนร้อนหนาวหนาวแน่นอนค่ะเพราะว่าความลับนี้มันอาจจะวันนึงมันอาจจะ โผงขึ้นมานะคะมันอาจจะแบบชัดเจนขึ้นมาค่ะอืม เอ่ออ่ะ เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะเดี๋ยวมันจะหนักไปกว่านี้นะคะอยากจะให้เนื้อหาคลิปนี้มันเป็นเนื้อหาเบาๆค่ะอ่ะเดี๋ยวไปต่อกับคนมีคู่ค่ะ อ่ะคนมีคู่มาดูที่นะมาดูที่ไพ่ค่ะมีไพ่ The Lover นะคะเอ่อมี The Wheel of Fortune ค่ะ Emperor นะคะแล้วก็เอ่อหกดาบนะคะ อ่ามันเหมือนกับว่าช่วงก่อนหน้านี้ถ้าคุณอาจจะมีเรื่องอะไรทะเลาะอะไรกันมากมายนะมันอาจจะกำลังที่จะดีขึ้นนะคะหรือไม่ถ้าเกิดว่ามันคือมันกำลังตึงเครียดอยู่แล้วนะ ถ้าคุณไม่เติมความหวานให้กันไม่ไม่ไม่มาคุยกันไม่อะไรอย่างเงี้ยมีสิทธิ์ที่คนใดคนหนึ่งที่อยากจะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้นะคะเหมือนพอแล้วอะอืมกวางคิดว่านะ The Lover เนี่ยมันไม่ใช่แค่การทะเลาะอะไรทั่วไปนะมันอาจจะเป็นการทะเลาะที่ว่าคุณอาจจะมีมือที่สามเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์นี้ค่ะเออไม่เขานะคะก็คุณนะคะที่มีคนเข้ามาแทรกพอมีคนเข้ามาแทรกเนี่ยมันเหมือนเนี่ยมันถึงเวลาแล้วล่ะ มันถึงเวลาแล้วความลับอันเนี้ยมันจะออกมาคล้ายๆกับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเลยอ่ะมันถึงเวลาแล้วที่ความลับเนี้ยมันจะออกมานะคะเออมันได้เปิดเผยขึ้นมาแล้ว และอีกอย่างนะคนที่คุณดีลอยู่นะคะอ่ะ Emperor เนอะ อาจจะเป็นคนราศีเมถุนก็ได้นะคะหรือเป็นคนเอ่อ ราศีพฤษภธาตุลมก็ได้นะคะเออ จะรู้สึกว่าอะไรรู้ไหมไม่รู้สึกที่อยากจะง้อเลยไม่อยากจะพูดปากหนักไม่มีการพูดคุยไม่มีอะไรกันนะคะพอการไม่มีอะไรพูดคุยกันไม่มีอะไรเนี่ยมันรู้สึกความตึงเครียดมันขึ้นมาไพ่ดาบมันขึ้นมาเลยมันตึงเครียดเนาะเออมันไม่ได้แบบว่ามาพูดเรื่องของความรู้สึกกันว่าเออแบบสมมุติว่าถ้าคุณแต่งงานกันไปนานแล้วเราต้องแบบ มาปรับความเข้าใจกันเนาะ มาคอยมาบอกกันว่าเออปัญหาของเราอะคืออะไร อืม บางทีมันมีนะ การที่แบบเมื่อก่อนเราอยู่กันแบบ มันร้อยร้อยพ่อพันแม่เนอะเราเกิดมาร้อยพ่อพันแม่ แล้วเสร็จแล้วอยู่เราต้องมาจับคนสองคนที่แบบเลี้ยงดูก็ต่างกันนะคะ เอามาอยู่ในครอบครัวเดียวกัน มันต้องมีปัญหาแน่นอน ปัญหามันต้องเกิดแน่นอนนะคะ จะมากจะน้อยมันก็ต้องเกิด อย่ามาบอกว่าแบบ เออ ความรักมันต้องแบบก้าวผ่านนั้น เฮ้ยบางอย่างอะความรักมันไม่สามารถก้าวผ่านอันนั้นได้เนอะเออ เราก็ต้องเกิดจากการที่เรามาพูดคุยกันนะคะ ปรับได้ก็คือปรับนะอ่ะมันอาจจะมีมือที่สามเข้ามานะคะทำให้คุณรู้สึกว่าปัญหาเนี้ยมันแก้ไม่ตก เพราะว่าตัวเขาเนี่ย ตัวคนที่คุณดีลอยู่หรือตัวคุณเองเนี่ยคะมันสลับกันได้เนอะ อาจจะเป็นคนที่ หาแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะคะ พยายามหาเพื่อนเพื่อนคุยอย่างนี้อยู่อยู่เรื่อยเลยค่ะ เออ ไม่ยอมหยุดไม่เคยหยุดเลยนะคะ มันก็ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเริ่มรู้สึกยอมแพ้แล้วอ่ะ give up แล้วอ่ะ กับความสัมพันธ์นี้รู้สึกอยากจะเดินออกมา ฉันขอไปอยู่ที่อื่นดีกว่า แบบนั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำเนาะไพ่คำแนะนำค่ะ ดูไพ่แล้วดูดีมากเลยนะอ่ะไพ่มันเขียนว่าชุมนุมนะคะ มันหมายถึงอะไรคะ การพูดคุยนั่นเองค่ะ การที่มันรวมหัวสุมหัวกันแล้วพูดคุยนะ บางทีนะคะ คุณอาจจะมีปัญหาเหล่านี้ขึ้นมา ก็รู้สึกว่าไม่อยากพูดคุยเนอะ แต่จริงๆแล้วมันจำเป็นต้องพูดคุย ถ้าตัวคนเองเป็น Emperor ที่คนที่ปากหนักนะคะ เออ ก็ต้องยิ่งต้องคุยเลยค่ะ เพราะว่าต้องมีอะไรในใจเราพยายามที่จะพูด พยายามที่จะคุย พยายามที่จะบอกนะคะ เพื่อให้มันคลี่คลายลงไปได้ หรือไม่นะคะ การที่คุณคับอกคับใจอะไรอ่ะ บางทีเราอาจจะหาคำปรึกษาจากเพื่อนรอบข้างก่อนก็ได้ค่ะ หรือจากครอบครัวก็ได้ หรือใครก็ได้ที่อาบน้ำร้อนมาก่อน หรือใครก็ได้ที่เขาจะไม่จัดเรา เขาที่จะไม่ตัดสินเราว่าเราเป็นแบบไหน ใครก็ได้ที่คุณไว้ใจนั่นแหละค่ะ ลองไปนะคะ ลองไปขอคำปรึกษาดูนะคะ แค่ฟังเฉยๆก็ได้ แล้วเราค่อยมาพิจารณาว่าแบบนั้นมันจะเหมาะสมกับตัวเราไหมในการที่เราจะเออขับเคลื่อนให้ให้เออความสัมพันธ์มันไปต่อข้างหน้านะคะ ลองดูค่ะ ลองดู อย่าเพิ่ง give up นะ อย่าเพิ่ง give up ให้ปรึกษาก่อนนะคะ แสดงว่าคุณคนรอบข้างของคุณเนี่ย เป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรน่ะ มีประสบการณ์เนอะ มีประสบการณ์นะไม่พอเนอะ เขาอะน่าจะเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคุณด้วย น่าจะมีสักคนนึงนั่นแหละ เทวดาเต็มไปหมดเลยค่ะ ถ้ารู้สึกว่า <laughs> ไม่อยากจะขอคนนะคะ ไม่อยากจะคุยกับคน คุยกับเทวดาก็ได้ค่ะนะ แต่ไม่ต้องไปถึงขนาดพิธีกรรมผีสางนางไม้นะ ไม่ต้องนะคะ เออ ไม่ต้องค่ะ เอาแค่นี้ก็พอ อ่ะ วันนี้กวางจบด้วยแค่นี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวไปต่อคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ